วันนี้นะคะไม่มีอะไรมากก็นอกเหนือจากการที่ต้องไปซื้อของแต่ยังไม่ไปนะคะ จะพาทุกคนไปเที่ยวก่อนนะคะ จะพาทุกคนไปขึ้นเขาดูบรรยากาศสิคะของประเทศเยอรมนี ช่วง winter หรือว่าช่วงฤดูหนาวนะคะ ทุกคนเส้นนี้พี่เจนไม่เคยพาทุกคนมานะเอาตรงตอนนั้นฤดูร้อนก็เป็นอีกเส้นหนึ่งฤดูร้อนเป็นอีกเส้นหนึ่งอันนี้ช่วงฤดูหนาวก็เลยพาขึ้นมาอีกฝั่งนี้นะคะทางบ้านพี่เจนนี่แหละค่ะแต่ว่าพาขึ้นมาอีกฝั่งหนึ่งเนี่ยแหละค่ะโดยบรรยากาศฤดูหนาวก็คือแบบ สวยไปอีกอย่างหนึ่งนะทุกคนค่ะสวยไปอีกแบบหนึ่งฤดูร้อนก็สวยไปอีกแบบหนึ่งสปริงก็สวยไปอีกแบบหนึ่งเอาตรงๆนะ จริงๆแล้วคือสวยทุกฤดู เพราะมันคือธรรมชาติค่ะทุกคนมันเป็นธรรมชาติที่แบบว่า อยากจะบอกว่าคือธรรมชาติมันก็คือธรรมชาติสวยทุกฤดูนะคะ ทุกคนค่ะ เหมือนกันนะคะ เรื่องราวในชีวิตเรานะคะ ทุกคนถ้ามันผ่านเข้ามาแล้วเนี่ย มันก็ต้องเก็บไว้ให้เป็นเรื่องราว เพราะสิ่งที่ผ่านมาในชีวิตเราคือสิ่งที่ดีทั้งนั้นเลยนะคะ ถึงจะผ่านมาด้วยความเจ็บปวด มันก็สอนให้เรารู้ว่านะคะ ความเจ็บปวดมันเป็นแบบนี้ เราจะแก้ไขปัญหาตรงนี้ได้ยังไง ความสุขก็คือความสุขมันก็สอนให้เรารู้ได้และสอนให้เรารู้จักนะคะ รู้จักการระงับชั่งใจว่าความสุขมันคือแบบนี้นะแต่ห้ามเหลิงนะคะ เพราะว่าถ้าเหลิงแล้วเราอาจจะติดลมบนแล้วมันจะลงมาไม่ได้นะคะ เพราะความสุขก็ไม่อยู่กับเราถาวร ความทุกข์ก็จะไม่อยู่กับเราถาวรนะคะ ทุกคนค่ะ เนี่ยแหละค่ะ I think that's the way sometimes you name me da that the way นี่ค่ะทุกคนดูสิบรรยากาศดูสิ ด้านข้างประตูด้านข้างเป็นไงคะเป็นไงคะบรรยากาศก็บอกแล้วไงว่าบรรยากาศมันก็คือธรรมชาติ ถ้าได้คำว่าธรรมชาติมันก็สวยในทุกๆแบบตอนนี้หิมะกำลังตกด้วยนะคะ หิมะตอนนี้ผ่าเข้าไปคือหิมะกำลังตกนะคะ ไม่รู้ทุกคนเห็นไหมว่าเกล็ดหิมะกำลังตกลงมา ทางพี่เจนเนี่ยคือมองจากตาเปล่าคือเห็นชัดเลยค่ะหิมะกำลังตกแต่ยังไม่เยอะนะคะ อาจจะขึ้นไปเรื่อยๆเรื่อยๆเรื่อยๆก็อาจจะตกเยอะลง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 นะคะ ทุกคนดูสิบรรยากาศบ้านช่องห้องหอรถลาวันนี้รถจอดเยอะเนาะวันนี้รถจอดเยอะดูต้นไม้สิคะอยากให้ทุกคนเห็นอุโมงค์ต้นไม้ที่กับหิมะอะนะหิมะเกาะอยู่บนต้นไม้แล้วให้มันเป็นอุโมงค์ด้วยนะคือมันสวยมากพี่เจนเคยเจอนะคะ ตรงนั้นพี่เจนเคยเจออยู่ประมาณครั้งสองครั้งนี่แหละค่ะไม่เกินนี้ที่แบบว่าเห็นแล้วว้าวอะนะเห็นแล้วว้าวอะคือแบบต้องว้าวนะเห็นแล้วก็ต้องว้าวอะคือประมาณครั้งสองครั้งนี่แหละ ทุกคนจำไม่ได้ว่าไปเจอตรงจุดไหน แต่ก็ขับรถไปเรื่อยๆแบบนี้แหละค่ะเราก็เจอทุกคนทุกคนไม่มีอะไรมากทริปนี้ก็พูดถึงเรื่องธรรมชาติ แค่อยากจะบอกว่าไม่ว่าอะไรที่เกิดขึ้นกับเรา มันคือความสุขทั้งนั้นค่ะ แม้แต่ความเจ็บปวดถ้ามันผ่านไปแล้วนะคะ มันก็จะสอนให้เราเข้มแข็งขึ้น สอนให้เราผ่านพ้นชีวิตตรงนั้น เราก็จะเข้มแข็งมีเหมือนประมาณว่ามีวิตามินมีวิตามินมีไวมีวิตามินแล้วก็มีอะไรนะ วัคซีนนะป้องกันเราเข้าไปอีกนะทุกคนค่ะ เออ พอก่อนแค่นี้มะ เบื่อพี่เจนยัง เดี๋ยวลงคลิปใหม่ให้อีกทีหนึ่งนะ เออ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 เดี๋ยวพาไปจุดสวยๆแล้วถ่ายให้อีกทีหนึ่งนะ Bye เทน ทุกคนใครมีหน้าบ้านก็ต้องเนี่ยแหละค่ะ ไม่รู้แหละขูดชะนีนี่แหละค่ะ ทุกคนไหวไหมล่ะคะเจนนี่ไม่เอาคนหนึ่งนะคะ เอาทำงานทำงานเธอ เนี่ยเจ้าของบ้านทั้งนั้นเลยเนี่ยทำงานกันไปเธอทำงานกันไปเธอ ฉันไม่เอานะฉันไม่เอานะหนาวนะหนาว <laughs> ยู ยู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  เป็นไง สวยปะล่ะ Beautiful.